สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่ทิพย์ก็พาเข้าครัวอีกแล้วนะคะ อันนี้จะทำแกงจืดวุ้นเส้นนะคะ มาชมกันค่ะ นี่นะคะ แกงจืดของพี่ทิพย์ก็จะใส่หมูสับแล้วก็เต้าหู้นะคะเต้าหู้ปลานะคะ แล้วก็ ผักก็มีแค่นี้นะคะผักกาดขาวกับผักชีไปเรื่อย ต้นหอมนิดนึง นะคะอย่างอื่นก็ไม่มีนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่ค่ะนะ วุ้นเส้นต้นสนนะคะ1ห่อ ในน้ำซุปก็จะมีคนอร์1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็รากผักชี กระชายต้นหอมกระเทียม หัวหอมกระเทียมนะคะ ทำน้ำซุปไว้ก่อนเดี๋ยวก็จะ เอามาลงเอาผักลงนะคะ ต้องไปสักพักหนึ่งถึงจะลงผักนะคะ ก็ พอน้ำเดือดได้สัก5 นาทีก็เอาผักลงเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็ใส่หมูสับนะคะ เดี๋ยวพี่ทิพย์เอาผักลงก่อน จะกินผักนิ่มนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้กินผักนิ่มพี่เพื่อนๆก็ใส่พร้อมกันไปเลยนะคะ ก็ใส่ เต้าหู้ปลาไปนะคะ เพราะว่าเต้าหู้ปลามันแข็งนะคะ แช่ช่องฟิต ใครที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของพี่ทิพย์ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดือดประมาณนี้ก็ใส่หมูเข้าไปเลยนะคะ หมูสับนะคะ อันนี้สับไว้นานแล้ว <laughs> อยู่ในตู้เย็นนะคะ เพื่อนๆ ก็สีสันมันอาจจะไม่ดูสวยเท่าไหร่ พอมันสุกเราก็จะใส่วุ้นเส้นนะคะ เดือดแล้วก็คนเลยนะคะเพื่อนๆ หมูสับเราจะไม่ใส่นานนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแข็งไปนะคะ เราก็จะมาใส่วุ้นเส้นเลย ชิมรสชาติแล้วก็ใส่วุ้นเส้นนะคะ อยากเติมอะไรก็เติมนะคะ ที่ทิพย์จะเติม ซีอิ๊วนิดนึงนะคะ แต่เดี๋ยวขอใส่วุ้นเส้นก่อนนะคะ หมูมันก็สุกแล้วล่ะค่ะ นี่นะคะวุ้นเส้นห่อหนึ่งก็ใส่ไปหมดเลยนี่แหละ อยู่คนเดียวกินคนเดียว เพื่อนๆจะใส่เฉพาะกินต่อมื้อต่อมื้อก็ได้นะคะเพราะว่าเผื่อไม่ให้วุ้นเส้นมัน อืดนะคะ เอาใส่แค่นี้ก็ปิดไฟได้เลยนะคะคนให้เข้ากันแล้วก็ปิดไฟได้เลย หมูก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะสุกไม่สุกนะคะสุกนะคะ เพราะว่าเดือดแล้วมันก็สุกนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้เราก็เอาลงได้เลย สดร้อนๆอร่อยค่ะ ไปกินด้วยกันนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆที่ทิพย์กินแต่วุ้นเส้นแกงกินแต่แกงจืดนะคะที่ทิพย์ไม่ใส่ข้าวนะคะที่ไม่ใส่ข้าว เพราะมันเยอะนะคะอีกครึ่งหม้ออยู่ในหม้อนะคะ นี่ก็ตักเอาแต่วุ้นเส้นมากินแต่อิ่มท้อง สดร้อนๆ อร่อยไม่ได้เติมอะไรนะคะเพราะว่าในหมูก็หมักไว้แล้วเนาะ ไม่ได้ใส่อะไรอีกเลยก็คนอหนึ่งก้อนแค่นั้นเอง แซ่บสุดๆ ว่าจะออกกล้องให้ดูอยู่นะคะ ไม่ไหวร้อน ถอดเสื้อออกไปแล้วใส่เสื้อกล้ามตัวเดียวนะคะ ก็ออกกล้องไม่ได้ อย่าดูเลยหนูก็เหมือนคนเดิมไม่ได้ไม่มีคนใหม่หรอก <laughs> ถ้าแกงจืดวุ้นเส้นพี่ทิพย์ก็จะกินสไตล์นี้เนาะ หรือไม่ก็ทำน้ำจิ้ม เหมือนน้ำจิ้มสุกี้นะครับมาใส่ วันนี้ไม่ทำขี้เกียจร้อนแล้วไม่ไหว ร้อนแล้วมากินเผ็ดๆนะ บรรเจิดเลย ถ้าหนาวนี่กินเผ็ดนี่กินเผ็ดกิน ร้อนๆนี่ ได้ ต้มจืดนี้ถ้าใครจะใส่พริกไทยก็ใส่เลยนะคะใส่ได้นะคะ พี่ทิพย์ใส่ไปในหมูสับแล้วก็เลยไม่ใส่ ใส่ในหมูสับก็พอแล้วนะคะหมักหมูไว้ หมูนี่ถ้าเราหมักแบบสไตล์ที่พี่ทิพย์ ให้สูตรไปนะคะ เก็บไว้ในตู้เย็นได้นะคะแต่ ใส่ช่องฟิตนะคะถ้ายังไม่ทำกินเราจะทำกินแล้วก็เอาออกจากช่องฟิต หมูเนื้อหมูจะนุ่มดีค่ะนุ่ม ช่วงนี้ก็ ระลอก3นี้นะคะ ทำไมถึงเอากระชายมาทำต้มจืดก็ เห็นผลงานวิจัยที่เขาประกาศออกมาว่ากระชายมีประโยชน์ต่อต้านช่วยต้านนะคะ ก็เลย จัดทุกเมนูจะมีกระชายนะจะใส่ไม่เยอะ เพราะไม่มีปัญญาไปซื้อ กระชายแคปซูลมากินกับเขาหรอกค่ะ งานก็ไม่มีทำงานก็หมดอีกแล้ว ทำไมถึงบอกว่าเอากระชายนะคะกระชายก็คือเป็นกระชายขาวนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าโรงพยาบาลรามาเขาวิจัยออกมาแล้วเนาะเขาไปสกัดแล้วนะคะ แต่ตัวที่สกัดคนเขาไปเข้าแถวซื้อเยอะมาก แล้วเดี๋ยวนี้ มันไปไหนมาไหนไม่ได้ลำบาก จะไปแออัดกันก็ อันตราย เราก็ซื้อจากแม่ค้าอย่างเงี้ยมาทำกินใครจะทำเป็นน้ำกระชายก็ได้นะคะก็มีช่องของ ช่องคำโตๆนะคะเขาแชร์อยู่สูตรทำน้ำกระชายนะคะน่าทานนะ แล้วก็มีหลายๆช่องเขาทำเนาะ ไปหาดูข้อมูลได้ วิธีการทำก็แตกต่างกันไปแล้วแต่คนชอบ ว่าจะทานแบบไหน กระชายผง ตอนนี้เขาก็ขายดีนะของอภัยภูเบศร การจะทานกระชายก็ต้องเลือกดูที่มีอย.และก็แหล่งที่ ผลิตสะอาดนะคะ บางคนกินกระชายไม่ได้ก็ไม่ว่ากันเนาะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลเนาะที่ทิพย์ก็ชอบ ทานนะคะแล้วก็ทาน ได้ทั้งสดแล้วก็ทำปรุงสุกนะคะ จะแปลกตรงที่เวลาไปกินน้ำยาที่เขาใส่เยอะเกินนะ พี่ทิพย์จะท้องเสีย <laughs> คือมันเป็นยาระบายด้วยเนาะใส่เยอะๆได้เรื่องนะคะแต่ก็ดีนะคะไม่ถึงกับ อาการหนักนะคะก็หลายรอบแค่นั้นเอง โอเคนะคะเพื่อนๆพี่ทิพย์ก็ กินใกล้จะหมดแล้วเสียงข้างนอกมันรบกวนเนาะ เขาซ่อมแซมบ้าน เสียงดัง ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะกดแชร์ให้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ